ส้นใยใช่ไหมที่กำลังคุยนี่เส้นใยในการยึดเกาะก้อน
เป็นใหญ่ อ่า อืม
อย่างเงี้ยแล้วเวลาเวลาก่อก็ใช้ตัวเนี้ยนะเป็นตัวเชื่อมก้อนนะ
อ่าค่ะ
แต่เราต้องทำฐาน
อืม
ทำฐานบ้านให้ดี เพราะว่าบ้านเรามีปลวก
อืม อ่า
อย่าลืมว่าบ้านเรามีปลวก
ใช่
อ่าอ่าอ่า
ตัวนี้สำคัญมาก
อาทีอาทีที่นำว่าการปั้นก้อนเอา บล็อก
อ่าบล็อกอ่า
The like this
อ่าตอนนี้จะมาสาธิตการทำก้อน
เราต้องต้องย่ำก่อน
อ่า
เราต้องเริ่มเหยียบก่อน
อ่าเริ่มเหยียบก่อน
วัสวัสดุ
เราต้องผสมผสมเอาผสมแกลบกับ
มีเซเคิลก็ได้อธิบายอย่างว่าอะไรก็ได้เส้น
เออ
กับดิน
เพียงแต่ว่าให้มันให้มันเป็นเส้นใหญ่
ถ่ายภาพนิ่งด้วยนะ
อ่าขายของนะครับพี่
อ่าเอาลงเลยครับ
อ๋อบล็อกมาแล้วบล็อกมาแล้ว
เอาแกะกับดินกัน
อืม
อันนี้ อันนี้ก็สี เดี๋ยวเราคุยกันเรื่องสี เราก็หาดินไปเจอดินไหนสวยๆก็ทำสีได้หมด
อ่า อ่า color
ผสม
ดินดินสวยคือยังไงคะ
ผสมกับอะไรคะ
มา
ดินสวย
สี สีสวยๆแล้ว
ก็สีที่เราชอบอ่ะ
เราชอบสีไหนก็เอาเอาเอาตัวนั้นใส่ลงไป
เหมือนเหมือนเหมือนผมผมอยากบ้านได้บ้านสีขาวผมก็ไปหาดินอย่างนี้ใช่ไหม
อืม
เราไปเจอเราก็มาผสมผสมแล้วก็ทำเป็นสี
บอกบอก
อ่าเป็นเรื่อง
อื ม ดินแดงดินอันนั้นดินแดง
ใช่ใช่ดินแดงดินขาวดินเหลืองมันมีหมด
พอไม่โทรออ่างกอไก่ก็ได้ให้รู้ว่า
ใช้ใช้ใช้สิ่งนั้นเป็น
อ๋อ
เป็นบล็อก
แม่สี
อันนี้เหมือนพวก
ว่าพี่
งานปั้นเซรามิกงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ใช่แต่ว่าอันนี้คือขั้นตอนสุดท้ายที่เราจะเก็บงานสุดท้าย
อ๋อ
ให้มันแห้งก่อน
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะ
เอาดอยลงไปเลย
อาลงลงลงเลย
เอาลงลง
เออ
เอาลงลง
อีกสองหนุ่ม
อี
เออ
ถือเลยพี่
ยกมือขึ้นแล้วหมุนหมุน
อะอย่างก็ ฟอกันนะพี่ดูนะเฮ้ย
เอาเอาเอาโรยเลยเอาโรยเลย
เอาเลย เอาเลยลงไปเลย
Can you thinking for
Yes.
worker โอเคจะไม่กล้าโอเค dance dance อ๋อลงลงด้วย เออ
You like it?
I do like it.
อ่า
No.
กองเชียร์
ถ้าลง ถ้าถ้าลงคืนนี้ป้าไม่ต้องนอนหรอกเกาก็เยอะน้ำหนองนี่แหละ
อ่ากองเชียร์ อันนี้ต้องฟังเพลงเวอร์ชันจาเมกาแล้วเนี่ยถึงจะมีแรงนะ
อ่า
Mm.
อื ม
She, she said like she
เออ
listen like music about
music อ่า
dan dancing song. Eh, to make you have more energy.
คนย่ำก็น้ำหนักได้ซะด้วยนะ
อันนี้คือใช้รถไถในการช่วยปั่น
อ่า
ถ้าสมัยก่อนนี่คือเหยียบ
อ๋อ
เหยียบอย่างเดียว
อย่างเดียวร้อยเปอร์เซ็นต์
เออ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 
อ๋อ
แต่อันนี้คือคือเราใช้รถรถปั่น
ถึงว่า เราต้องปั่นก่อนสมัย
ปั่นก่อน
เสร็จมันก็จะ
ก่อน
ใช่ไหม
ใช่ลืมบอกอันนี้ไปก็คือ
เตรียมมาแล้วนะ
เตรียมดินไว้
ใช่ครับ
เออ
ให้เราแล้วอ่า
อืม
ถ้าดินดินก็ไม่จำเป็นต้องเป็นดินเหนียวแค่ไม่มีทรายปนอยู่นะครับ
แล้วดินนี้เอามาจากไหน
โอเค
ดินตรงนี้เลยค่ะปั่นเอา
เยี่ยม
อ๋อขุดตรงนี้เลย
เองใช่ค่ะ
อ๋อ
อืม
Like when you're little and you play in the dirt.
Yeah,
คืนก็ชุ่มน้ำไว้
อ่ะอ่ะ
ก่อน
you know
อ่ะอ่ะ ถ้าถ้าไม่ไม่ตก
this one we use tractor from for like prepare the, the soil.
แล้วก็เอาน้ำมาแช่ไว้ ก่อนอืม
Oh.
ประโยชน์ที่เราอยู่ที่
And the past they use
ล้าง ให้ล้างอยู่นี่นะ
only stick.
เออครับ
They use for like a long time to make it sticky like like this.
มีสักดอกบัว ด้วย
อ่า
But now we use like tractor to.
Oh my gosh. That's a long time.
Yeah.
<laughs>
ขั้นตอนนี้กำลังย่ำดิน นะคะกำลังย่ำดินนะคะเออ
But here like just just show you about how to mix together,
ใช้ แรงต้องใช้แรง อันนี้เป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่ง
how to prepare the the dirt like that.
นะคะ
ย่ำ
อ่าการที่เราจะทำบ้านดินเนี่ย เราก็ได้ออกกำลังกายนะคะ โดยการย่ำดิน เสร็จ แล้วอันนี้ก็
So how long do you have to
เพิ่มไหมครับ
จะเป็น
do this?
หนึ่งในหมวด wellness การที่มีสุขภาพดีนะ
That
คะ
that that I do
ออกกำลัง กาย
show you about how to how to how to know that about your soil is ready.
Oh.
If you like, yeah, yeah, well, you know,
Oh, so all of it until it's like that?
yeah.
Okay.
I think in Asia they they spend all day to to prepare
Okay.
พอแล้วก็ได้ครับ อันนี้ผมนั่ง
มาเรียนแพทย์แผนไทยทำไมต้องมาย่ำดินเนี่ยนะคะ
อือฮึ
เห็นไหม
วันนี้
มาเรียนรู้ เห็นไหมเออเสริมสร้างทักษะชีวิต
อันนี้
ตอนนี้
ใส่ตอนไหนครับ
ผมอันนี้พอแล้วครับฟาง
ฟาง
นี้
I love it.
ฟางนี้ เดี๋ยวเราจะใส่แหม
I love it.
<laughs> I used to play in the
วิธีหนึ่ง ฟางวิธีนี้
เออเพล
dirt when I was little,
จะบอกค่อยใจ
อ๋ออันนี้ก้อนหินก้อนเนาะ
but my father would get
ครับ
เออ
ครับ
upset at us because we would dig up his yard. <laughs> But now I get to do it, and it's to build a house.
ก็เขาเขาอยู่ดูตอนไหนครับว่ามันได้แล้ว
Fun.
เออ
I love
รอให้ไอ้ แกบมันนี้ลงไปหมดก็ได้
dirt and mud. So.
อ๋อเดี๋ยวป้าลืมถ้าถ้าอยากได้สีเราเอามาใส่ตรงนี้หรือตรง
มัสตาร์ด เออ
เริ่มแล้ว
บล็อก
เออ
สี